สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาเช่นเคยครับเพื่อนๆเห็นข้างหน้าคันนี้ไหมคันนี้คือ Toyota Corolla altis 1.6G ปี 19 เลขไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆราคา 445,000 บาทเพื่อนๆโคตรสวยไมล์อาจจะแตะแสนหน่อยแต่ว่าได้ปี 19 นะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาดูในส่วนของโครงสร้างแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัว ภายในนะครับว่ามันน่าซื้อขนาดไหนไปลุยกันเลยอ่ะก่อนอื่น ทะเบียนนี้นะครับเพื่อนๆไฟแนนซ์จัดได้นะ ซื้อสดไม่มีแวตราคานี้เลย น็อตไม่มีขยับเลยเพื่อนนะ ดูโครงสร้าง สวยกริบ สวยมากก็คือผู้เช่ารายเดิมเขาดูแลดีมากๆนะครับคันนี้ ตัวนี้เป็น 1ZR โคตรแข็งเกียร์โคตรดีในส่วนของ ขึ้นชื่อเลยว่าเป็นรถที่มี สมรรถนะดีประหยัดน้ำมันและที่สำคัญคือ เครื่องและเกียร์เขาแข็งมากกันเพื่อน ไปดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารก่อนเลยเพื่อนดู สวยงามมาก ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับอ่ะดูเอกสารก่อนปี 19 นะครับ ลงเล่มนะ นี่ครับเครื่อง 1.6 125 ม้านะครับ ลำดับที่ 1 นะครับ อย่างนี้เลย สวยมาก นะครับ ประตูนี่แน่นๆเลยเพื่อนนะ ส่วนฝั่งห้องผู้โดยสารด้านหลังนะเพื่อนนะก็จะ ดูเบาะครีม เป็นภายในเป็นเบาะครีมเบาะหนังนะครับสเปคโรงงานนะครับ แอร์แบ็กน่าจะ6ลูกนะตัวนี้ท็อปสุดของ 1,600 สวยไหมเพื่อน ผ่านสายตา 1.6G สวยๆมีแค่2คันนะครับ ตอนนี้มีแค่2คัน สีบรอนซ์เงินแบบนี้สวยๆแบบนี้ ขอดูยางเป็นดันลอปนะเพื่อนนะ เป็น 205 55 R16 นะครับ ยางปี 21 นะเพื่อนนี่ ปี 21 ครับผม ไป มาดูกันเลย ภายใน ห้องผู้โดยสาร ฝั่งคนขับนะเพื่อน ก็นี่ในส่วนของเลขไมล์ครับ 112,343 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อน ราคา 445,000 บาทครับใครสนใจทักได้ กุญแจตอนนี้มี1ชุดนะ ดูดิปอกในส่วนของพลาสติกในหุ้มตัวเกียร์ยังไม่เอาออกเลย สวยมากกันเพื่อนในตัวรถขนาดแบบ ผ่านหน้ากล้องนะ ยังดูแบบ กริบเลย อันนี้คือสภาพจริงตัวเขานะครับ ในส่วนของเจ้าตัว Toyota Corolla altis 1.6G โอเค ในส่วนนี้นะครับ ไปไวมาไวมากคลิปนี้ ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับ เลขไมล์แค่ 110,000 กว่านะครับ ราคา 445,000 บาท ปี 19 นะครับ ก็ใครอยากได้คันนี้ก็ทักมาในส่วนของเบอร์โทร และลิงก์ไลน์รอขอรูปเพิ่มเติม ในรายละเอียดต่างๆ ได้ ทักมาได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว altis 1.6G สวัสดีครับ